สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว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 สวัสดีครับผม นี่ใครเอ่ย โอ้โห เราเจอคุณมิยุกิเป็นครั้งแรก
เจอพี่นายแล้วนะคะ
เคยเห็น เคยเคยเห็นแต่ในจอ
ค่ะ
เป็นยังไงมั่งครับ มาตั้งแต่วันไหน
วันที่เจ็ดค่ะที่เจ็ด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนเหมือนกันไหมกับในจอ อู้เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แดดแรงเหมือนกันนะ
แล้วจะจะมากี่วันกี่เดือนกี่ปีครับนี่
สองอาทิตย์ค่ะพี่
สองอาทิตย์เองเหรอ
จ้ะ
โอ้โห
เพราะลางานได้แค่สองอาทิตย์
เดิน เดินสำรวจทั่วหรือยังครับ
ยังเลยค่ะกำลังจะเดินค่ะ
เอาเอาโอเคครับ ผมตามสบายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นาย
ครับผม นี่นะคุณมิยุกิใน FC เราก็เห็นเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมทุกท่านนะปกติเห็นแต่ใน
เห็นเมื่อกี้พี่ๆ
YouTube นะเราก็เห็นนานมากแล้วแล้วก็เป็นช่องที่ผมพยายามผลักดันนะครับ พยายามผลักดันมาตลอดนะช่องคุณมิยุกินะ FC ทุกท่านนะ ดันมาตลอดเลยช่วงนั้นนะครับ แล้วก็พี่มิยุกิก็ใจดีบางทีก็เหมาเสื้อบางทีก็ซื้อโน่นซื้อนี่ บางทีก็ส่งโน่นส่งนี่ให้
ผมยังไม่ได้ทักทายคุณมิยุกิเลย
อ่ะไปทักเร็ว นะฮะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ กัปตันจับมือเลยเหรอ โอ้โห
เออไปดูห้องน้ำญี่ปุ่น
ไปดูห้องน้ำญี่ปุ่น
เออ
มันเหมือนกันไหม
ทุกคนว่าจะโอเคไหม
ฮะ
ก็น่าสนอยู่นะ
น่าสนไหม
แต่ตอนนี้งานเข้าครับ
ครับผม
ว่า
เงินหมดแม่เติมเงินให้หน่อย
เติมเน็ต
เติมเหรียญให้หน่อย
เน็ตหมดโหลดคลิปไม่ได้งานเข้า
หมดหมดสองชั่วโมงเลย
อันดับแรกเลย
กระเป๋าไหมมา
พี่เอาอีกแล้วเหรอ
เอาละ ฮะ
คลิปเมื่อกี้ยังไม่ได้ลงเลย
เออคลิปยังเมื่อกี้ลงเลย
อ๋อโหลดโหลดทิ้งไว้ก่อน
โอ้โห
ใจเย็น เดี๋ยวมันเสร็จคลิปนี้ก็เราก็เปิดเลย
ใจเย็นวางก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราเราไปอัปเดตห้องน้ำญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่น
คุณมิยุกินะท่านผู้ชมทุกท่าน อือหือ
แล้วคนญี่ปุ่นนี่ขาวเนาะ
อัน เอ้า จริง ๆ เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ ไม่ใช่คนไทยบ่
คนไทยค่ะคนไทย
คนไทยแต่เขาไปอยู่ญี่ปุ่นไงเอ็นน่ะ
คนไทย เอาเหรอ
แต่ถ้าไปอยู่แบบว่าไอ้เมืองเมืองหนาวอ่ะมันจะขาวเร็วค่ะ
จะเข้าใจ
อืม
ก่อนไปญี่ปุ่นหนูก็ดำ
อะแล้ว แล้วตอนตอนนี้มันหนาวอยู่ไหมญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ยร้อนค่ะร้อนกว่าเมืองไทยอีก
ร้อนกว่าเมืองไทย
หน้าเดือนเดือนแปดเดือนร้อนสุดๆเลย
ตอนหนาวหนาวสุดๆตอนร้อนร้อนสุด
ตอนหนาวหนาวสุดๆ ร้อนค่ะ
เคยไปเก็บหิมะมากินกับน้ำเฮโรบอยหรือยัง
โอ้แม่มีแต่รอยเท้า
ๆ เอาข้างหลังแล้วก็เอาจานสักใบหนึ่งไปวางไว้ดิ
เอาจานเฮโลไม้อะแม่
ไปวางไว้บนหลังคาก็ได้
โอ้ไม่ค่ะ มันเป็นสัตว์ไม่มีไง
อายเป็นประทายเยอะพี่
เอาเหรอ
หิมะ
มันกินไม่ได้บ่
ฮะ
ที่แบบเขาทำคลิปกินโอ้ยอย่าไป
ฮะ ดีมั้ง
อะไรทายใช่ไหม
หากินเด้อ
ได้เยอะ
แม่เลยว่าอุ้ยมีหิมะที่ไหนต้องใส่น้ำเฮโลบอย อร่อยแน่นอนแม่คิด
ถ้าเราไปเราอาจจะได้ถือเฮเฮเฮบูบอยไปด้วย เราจะได้อ่าราดเลย
อะไรเฮเฮมูบอย
เฮบูบอย
เออลิ้นลิ้นมันพันกัน
โอ้ ยเฮมูบอย
พูดไทยไม่ชะพูดไทย ซิมอะไรพ่อ
ทูโอวัน
นะนี่นะคุณมิ
กี่
แล้ว
ยุกิก็มาทุ่งนาลุงเป็นครั้งแรก
กี่ล้าน
เดี๋ยวก็จะเดินสำรวจให้ทั่ว
ใช่โอ้เดี๋ยวก็อยู่ยาวประมาณเจ็ดวัน
อยู่ตรงนี้นะ
จ้า
ประมาณเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
จะมาผสมปูนด้วยกัน
ใช่อะ
โอ้
รู้เรื่องเลย
แจ๋ว
ก็ซื้อรองเท้าบูทมาแล้ว
ซื้อจอร์ดดับยูบูทมาด้วย
อืมซื้อบูธมาด้วยไม่บอกที่จริงของผมก็ได้ขายต่อ
รอบที่แล้วผมเห็นในฝีมือ
ขายต่อ
รอบที่แล้วผมเห็นในฝีมือของของเออชื่อชื่อเออพิจิโกนั่นแหละเออนึกชื่อไม่ออกนะ
พี่โก
ค่ะ
นั่นแหละ ฝีมือใช้ได้ พี่มิยุกิก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อู้จิโกเขาเอามือเลยนะ
ใช่วันนั้นปาดปูนไม่โอ้ยมืออาชีพกว่าช่างอีก
เขาไม่ได้ใช้เกียงเขาไม่ได้ใช้อะไรเลย
ถ้าอยู่ญี่ปุ่นนะพี่จิโกะเขาจะ
ช่างอายเลยเอามือปาด
หนึ่งคนแต่เขาจะใช้แรงงานประมาณสามคนที่ญี่ปุ่นเพราะว่าพี่จิโกะเขาทำงาน
อืม
คนคือถ้าถ้าสำหรับคนญี่ปุ่นนะพี่โกะหนึ่งคนต่อคนญี่ปุ่นสามคน
อืม
อืม
เอา
เวลาแกทำงานแกจะทำงานแบบจริงจัง
จริงจัง
เอาเขาก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่พี่โกเขาจะแบบออกแนวแบบถ้าถ้าที่ทำงานเก่าแกจะออกแนวแบบเชื่อมเหล็กเชื่อมและ
ลุยลุยๆ เอาเหรอ
แบบใช่ค่ะเชื่อม
ฮู้
ทำคอนโดต่าง
โอ้โหช่างเชื่อมมา
โอ้
ประเทศ
เอง
อ้าว
อะไรเงี้ย
โหมีคู่แข่ง
งานนี้
มีคนมาแย่งแล
อ้าว
มีคนมาแย่งอาชีพ
้ว
ผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะทำ
แล้ว
ถ้าอย่างบนพวกแบบว่าโลอ่าเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
ไม่เป็น เออ
แม่ซื้อแล้วของเจ้านะ
เขาจะมาต่อเติมอะไรเงี้ยเขาจะเรียกไปทำ
โอ้โห
พ่อต้องสละแว่นตาให้จิโกแล้วทีนี้
อืม
สาระเป็นตาแล้วซื้อใหม่ใช่ไหมแม่
รู้ความ
ไม่ใช่นั่งดู
ปิดปิดไม่มิดแล้วพี่จิโก
นั่งดู
<laughs> งานนี้เผยตัวตนออกมาแล้วงานหน้าเราอาจจะยกตู้ช่วมให้เลย เชื่อมเลย
คนละตัวไปเลย ตู้เชื่อมเรามีเยอะ
เฮ้ยอะไรออกไป
ฮะ
ออกไป
อัพคลิปไม่ได้
ไปไหน
อันอัพกินไม่ได้
โอ้โหอัพคลิปไม่ได้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ดู นะคะ ว่ามันอยู่จุดไหน
เมื่อกี้ก็ไอ้นี่อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
เป็นไง กัปตัน
ค่ะ
ฮะฮะโอ้
เราจะเริ่มผสมปูนกันได้หรือยัง
อย่ามองเยอะอย่ามองเยอะอย่ามองเยอะ
ไฟแล้วแม่แต่มันไม่มีไง
เพราะว่าไง
เมียมาแล้ว อย่ามองเยอะ
มันมีแต่ของเป็นแบบว่าตั้งที่บ้านอะ
อ๋อ มีแต่ตั้งที่บ้าน
ครับผมมีอยู่ครับ
ใช่ค่ะแต่ก็เคลื่อนที่ได้แต่เราก็ต้อง
ไปดูในคลิปผมนะครับ
อื
หาความ
มใจเย็น
อื ม
พี่จิจิโกมาแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เพราะสองปีที่แล้วอะหนูไปเจอ Pocket Wi-Fi อยู่นะของ AIS แต่ปีแต่มารอบนี้ไม่มีไง
ค่ะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้ผลครับ ผมลองมาทุกอย่างนะครับ
กัปตันเป็นตัวทดลองอันดับหนึ่ง
ไอตัว Wi-Fi กล่อง Wi-Fi นะ
พ่อข้ามโฆษณาให้ด้วย
ใช่ Pocket Wi-Fi
โอ้ยยาวยาวมายาวมา เพราะว่าผมเคยมี
ร้อนและเครื่องดับครับ
มีคนจะให้แล้ว
ของผมทิ้งอยู่ที่บ้านให้ลูกเล่น
มันไม่ work ครับ ใช่
โอ้ยอะไรมา
อ่า
แรงเกิน
ของกิน
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่าน อันถ่ายคลิปได้กี่คลิปแล้วครับนี่
ไหนลองสิคะ
คลิปเดียว
คลิปเดียวโหลดได้ไหมฮะ
จะลองดู
เมื่อกี้กี่นาที
ห้านาทีหก
โอ้โห
โอ้โห
พี่อุ้มเปลี่ยนไป
ฮะอะไรครับ จู่ๆพี่อุ้มเปลี่ยนไป
ตั้งชื่อคลิปครับ
อ๋อชื่อคลิป
ถ่ายพี่มิยุกิบอกพี่อุ้มเปลี่ยนไป
นั่นแหละ
ใช่คลิป
เออ
สิผมก็งงนะ
เมื่อกี้
เอ๊ะอะไรเป็นอะไรของเขา นะครับ
ก็กลับถึงอ่ะ
ใช่อ่าคุณมิยุกิก็มาเป็นครั้งแรกนะทุ่งนาลุงนะครับ
ขอบคุณ FC ใจดีมาก ๆครับ
มาถึงก็ประสบปัญหาเหมือนที่เราเจอกันใหม่ ๆ โหลดคลิปไม่ได้
อุ้ยมันเบรกไม่อยู่
อินเทอร์เน็ต
ไม่ใช่ปัญหาใหม่ ๆ
ฮะ
ปัญหาทุกวัน
อ๋อตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่บ่ในอนาคตเราอาจจะมี Wi-Fi ใช้ในอีกประมาณยี่สิบปีข้างหน้านะครับ ฮะ
นานไปไหม
นานไปเหรอ
อืม
ครับกี่นาทีครับ
อีกหนึ่งปีข้างหน้า
โอ้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไปตั้ง ไปตั้งข้ออ่าอ่าไป <coughs> ไปตั้ง
ประกันอะไรนะ
หืม
ไปตั้ง
อะไรความละเอียดน่ะ
กล้อง ความความละเอียด
อ๋อ
สูงเหรอ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ความละเอียดภาพสูงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กัปตันดูให้
อะไร
ส่งอะไรผม
เป็นอะไร
ผมตกใจกล้องพี่นายกลัวโดนฟันหัก
อืม
นี่กระตุกแล้วเมื่อกี้มันก็เพิ่มขึ้นอีกเนาะกัปตันต้องไออะไรละเอียดแน่เลย
ไหนดูหน่อยครับมันเป็นยังไง
ที่กัปตันทำให้แม่ตอนนั้นน่ะ
ในกล้องอะนะ
อ๋อสามสิบเจ็ดนาทีเหรอ
ตั้งค่ากล้องให้มันละเอียดต่ำๆหน่อย
โอ้มีห้าพันด้วย
ซิว่าพี่กัปตันจะแก้ไขได้หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวลองเสกดูก่อนนะ
งานนี้กัปตันลุยนะท่านผู้ชมทุกืท่านฮะทำไมพิมพ์เบอร์ไป
อ ม โอ้เสกแล้ว
โอ้เสกเบอร์เข้าโทรศัพท์
เดี๋ยวกดกดไม่กดไลน์เข้าไปก่อน
โอ้โห
อ๋อ แจ๋ว
โอเคครับเสกแล้ว
เพิ่มเพื่อนเหรอคะ
แต่ว่าต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มันก็ยังช้าอยู่มันจะหลุดแล้ว
อืม
แสดงว่าตั้งค่า
จากกัปตัน
ใช่
ตั้งค่าสูง
ตั้ง Full
ส่วนมากที่
เพราะว่า
HD
ร้านเขาจะ
ซื้อมาก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลย
พันแปดสิบ
ส่วนมากที่ร้านเขาตั้งค่าให้เราสูงอยู่แล้วอ่ะ
มันมันเป็นค่าโรงงาน
อืม
อืมมันเป็นค่าโรงงาน ส่วนเรา
อ่ะเดี๋ยวนั่งให้เป็นทางการดีกว่า เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์
ผมผมแปดแปดนาทีแล้วครับ พอแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอา เอาเหรอ
ครับผม
พี่กัปตันจะ
ให้คนเดียวเนี่ยนะ
อ่ะคลิปนี้ก็สุดทึ่งมาถึงทุ่งนาลุง นะ มาถึงก็อ่ะ
ใครมาถึง
ส
นี่แหละ คุณมิยุกินี่แหละ
สาวจากญี่ปุ่นนะซีตอนนี้มาถึง
อืม
อ่าทุ่งนาลุง
ว่าจะ
มียูกิกำลังจะกินลำไย
พลแล้วนะทุกท่าน
กำลังว่าจะกินลำไยไปต่อไม่เป็นเลยลำไยเกือบทะลักออกมา
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่บังเอาไว้ บังเอาไว้ นี่คือตั้งใจเอาบังไว้
บังป้านี่ไว้
ที่เราขยับกล้อง
เออคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ